โอ้ พี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว เห็ดระโงก เห็ดระโงกหมู่หนึ่ง นี่ไข่มัน เห็ดระโงกเหลือง ได้อีกจุ่มหนึ่ง บานครับพี่น้อง บาน อีกดอกหนึ่ง สองดอกพี่น้อง กำลังเป็นไข่ เป็นไข่ เป็นไข่ สองดอกพี่น้อง แมงมุงกือกำลังกินไป ญาติแมงมุงกือ ดอก ดอกนี้ ดอกนี้ กำลังเป็นไข่พี่น้อง กำลังเป็นไข่ ได้สี่ไข่ เห็นแล้ว เห็นแล้วดอกหนึ่ง พี้ เนี่ยเห็นเลย เห็นแล้ว เกิดอยู่ไกลๆหมู่เลย คือเห็ดระโงกขาวมั้งนี่ ไข่มัน กำลังเป็นไข่เนาะ กำลังเป็นไข่ ไข่พี่น้อง พี้ ตัวนี้คือไข่อิหยังละบาด เห็ดระโงกขาว แม่นบ่ <laughs> เอาไว้ก่อน อีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว แมงมุงกือกิน ถอยก่อน ญาติกับแมงมุงกือพี่น้อง พี้ แม่นเบิดเลย พี้ จักบานจักจูม อ๋อ เทิงบานเทิงจูม อยู่ฮิมห้วย ไข่พี่น้อง เท่านั้น ไข่ โอ้ แบบไข่เลย โอ้ย เป็นหมู่เลยพี่น้อง เป็นหมู่เลย เป็นหมู่ เป็นหมู่ เทิงบานเทิงจูม ตัวนี้เฒ่าซ้ำ โอ้ ฮะ เฒ่า ถิ่มไว้พุ้นอีก พี่ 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 โอ้ เฒ่าเบิดแล้ว เสียดาย เฒ่าเบิด โอ้ สองดอกครับตรงนี้ สองไข่ สองไข่